ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเขียนโปรแกรม Digital Output นะคะโดยอันนี้จะเป็นในส่วนของ Digital Input นะคะเราก็จะลบตรงนี้เลยค่ะ บริเวณตรงนี้ใน while loop นะคะออกให้หมดนะคะเหลือเฉพาะตัว DI channel ไว้นะคะเส้นทุกเส้นก็ลบนะคะ พอลบนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Digital Output นะคะโดยตอนนี้จะไม่มี 2 ตัวนี้นะคะเราจะนำตัวนี้มาก็คือกดมาที่ Digital นะคะแล้วก็กดมาที่ Maker Hub ค่ะ กดลิงก์ กดตัวนี้ กด Digital แล้วก็ลากเป็น Write ออกมานะคะจะได้มาเป็นตัวนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมเส้นนะคะมาเลยค่ะปึ๊บ เข้าที่ตัว Link Resource นะคะ แล้วก็เชื่อมมาปกติเลยค่ะ เส้นล่างก็เหมือนกันนะคะ เชื่อมมาเหมือนเดิมเลยค่ะ มาเข้าที่ Error Out แล้วก็เชื่อมกับ Error In นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ต่อตัว DI Channel นะคะเข้ามาที่ Digital Write นะคะแล้วก็มาในส่วนของ หน้าต่าง GUI นะคะเราจะเพิ่ม Boolean นะคะ หลอด LED เข้ามา คลิกขวากด Boolean โดยครั้งนี้เราจะเลือกเป็น Push Button นะคะค่ะ ก็จะได้มานะคะค่ะ หลังจากนั้นก็ลากเข้ามาแล้วก็อย่าลืมต่อLED เข้ากับตัว Digital Write นะคะแล้วก็มาลองรันกันดูได้เลยค่ะ